หลังจากเราล้างกรงนก เอี้ยงสามตัวแล้วนะครับ นี่ดูนะครับ นี่ เราจะคว่ำนะครับที่อาบน้ำน้อง วันนี้อาบน้ำกี่รอบแล้วสามรอบใช่ไหมกุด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  อ่าอดใจไม่ไหวกูว่าแล้วต้องกุดกุดรอมากรอมากรอมากนะครับ น้องรอกว่าอีกน้องรอกว่าเนี่ย นะครับ เราจะคว่ำนะครับนี่ที่อาบน้ำน้องนะครับ อ่าเราคว่ำเลยล้างล้างเห็นไหมล้างพื้นเสร็จแล้วก็ ถ่ายน้ำใหม่นะครับนี่นี่เราเทน้ำออกมาเลยครับ น้องจะได้น้ำกินสะอาดทุกวันนะครับอันนี้ตะไคร่น้ำมันจับไอ้ ตรงขวดนะครับอ่ะนี่นะครับ แล้วก็เราก็จะใส่อาหารให้นิดเดียวนะครับ เห็นไหม ปริมาณอาหารนะครับ นิดเดียวแค่แค่ก้นนึงประมาณยี่สิบสามสิบเม็ดนะครับอ่า นะครับ เดี๋ยว พอมืดเราก็เอาเข้านอนนะครับ เอาน้องประจำตำแหน่งที่ใครที่มันนะครับ นี่นะครับเหมือนกันนะครับนี่ นะครับ อาบน้ำวันนี้สามรอบแล้วนะครับ อาบน้ำสามรอบแล้วนะครับ พอพอเราตอนเช้าปุ๊บเราให้พอพอน้องกินอาหารเราก็ดูนะครับ ว่าเขายังกินอยู่หรือเปล่า พอเขาหยุดกินประมาณสักเก้าโมง เราก็ก็เทน้ำให้นะครับ รอบแรกนะครับ เทให้อาบเขาลงมาอาบปุ๊บ เสร็จสะบัดขนเสร็จแล้วเขาก็เขาก็ คุยโม้ตามภาษาเขานะครับ คุยโม้ตามภาษาก็กินไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวพอเที่ยงปุ๊บเทให้อีกอาบอีกนะครับ รอบบ่ายเทให้อีกอาบอีกนะครับ นี่ อาบสามรอบแล้วนะครับ ส่วนอาหารนะครับผมบอกเลยว่า มีความเป็นไปได้นะ ไม่ต้องไปให้เยอะนะครับ ให้อาหารให้ทีละนิดทีละนิดนะครับ ให้ทีละนิดให้ทีละนิดนะครับ ให้ทีละนิดนะครับ ไม่ต้องให้เยอะนะครับ นะครับ ให้ทีละนิดนะครับนี่กุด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  กุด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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาไปก่อน
ไปแล้ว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 
ดูนี่อันนี้กินหมดแล้วแต่ละลูกมัน
ไปแล้ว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 
ไม่ฟังเนาะเลย
ไปแล้ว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  อ่า ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวคนมานั่งตรงนี้
ไปแล้วไปแล้ว กุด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 
ออกไป มันสนใจไหมเนี่ย
กุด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 
คนมาเห็นคนก็ทักอีกขี้เกียจให้คนทักไง
ไปแล้ว
ทำไมไอ้นี่มันกินหมดไปหลาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับ กุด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 
เอาเอาเอาไปก่อน